ได้ยินชัดเจนค่ะ
ครับขอบคุณครับขอน้อมคารวะอาจารย์หมอเขียวแล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีหมู่กลุ่ม จิตอาสาทุกท่านนะครับแล้วก็หมู่กลุ่มที่เรียนด้วยกันนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เคยเข้า ค่าย เคยเข้าค่ายของหมอเขียวตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จัก ของค่ายก็คือประมาณปี52
ช่วยแนะนำชื่อด้วยค่ะ
โอเคผมขวัญชัยปิ่นแก้วครับ ครับ
ค่ะ
อยู่รหัส64063ครับ ครับ ก็ที่บอกครับว่าเคยเข้ามาปี52ประมาณนั้น ที่เมืองกาญที่โรงเรียนผู้นำครับ แล้ว ก็ยังไม่ได้วิรัตอะไรมากมายครับก็แต่ก็เอาเรื่องของการ เชื่อมั่นของยาของพระพุทธเจ้าก็คือน้ำฉี่ แล้วก็ธรรมะของพระพุทธเจ้าเวลา น้ำฉี่นี่ก็คือ กินมาตลอด แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็คือ เริ่มกินมากขึ้น ก็สุขภาพก็ปกติดีนะครับ ส่วน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อมั่นมากๆก็คือเวลามีทุกข์ใจอะไรก็จะ น้อมเอาธรรมะมาใช้ตลอด ครับ ส่วนการบ้านวันนี้ที่จับตัวเองได้ก็คือเรื่องของการ ตั้งศีลให้มากขึ้น ก็คือการออกกำลังกายตอนเช้าเชื่อมั่นว่า เราใช้เรื่องธรรมะตอนเช้าละ ทุกเช้าเราจะฟัง อาจารย์หมอตลอด ก็ใช้ธรรมะเนี่ยมาประเทืองใจตลอด ส่วนการ ที่อาจารย์หมอแนะนำเรื่องของการตั้งศีลเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย ก็เห็นภาพว่า เวลาเราตั้งศีลว่าเราอยากจะตั้งใจว่าจะออกกำลังกายทุกเช้าเนี่ย มันมีการตื่นโดยอัตโนมัติ ครับ แล้วก็ พอช่วง2 วันที่ผ่านมา เราตั้งใจว่าเอ๊ะเรา มันเหมือนกับเป็นช่วงพักของค่าย พระไตรปิฎก รุ่นที่2เนาะ ก็เลยเอ๊ะเราลองพักดีไหม <laughs> อะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณขี้เกียจ บ้างอะไรเงี้ยนะก็ เลยว่า เราไม่ทำ มันก็ไม่ตื่นจริงๆครับมันก็ตื่นเลทออกมาเหมือนเราตั้งใจว่าเราจะพักนะอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้เช้านี้เมื่อคืนเราตั้งใจว่าวันนี้เราจะเริ่มใหม่ มันก็ตื่นมาประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่ง ได้พอดีครับ ครับ ส่วน ที่เอา ทบทวนธรรมมาใช้ก็คือเริ่มต้นที่เรา ทุกอย่างคือเราเป็นหนึ่งก่อน จะดีหรือไม่ดีก็คือตัวเราก่อนนะครับก็เอามาใช้ แล้วก็ เห็นว่ามัน คือเราจะไปบังคับคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับ ส่วนการกินก็ยัง อาศัยแม่บ้าน ก็เลยวางใจว่าเราต้องวางใจนะ เราทำได้แค่ไหนก็ตามฐานที่เราทำได้ ส่วนช่วงนี้กินเจ ก็ชวนแม่บ้านกินเจก็เลย ได้กินเจช่วงนี้ครับ ก็จะพยายามพากเพียร แล้วก็ มั่นใจว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา ในการเรียนรู้เนาะ ซึ่ง มั่นใจแล้วก็ จะเรียนรู้พากเพียรต่อ แล้วก็เป็นพลังเหนี่ยวนำให้กับผู้อื่นที่เราพอที่จะแนะนำเขา ก็มีคนข้างบ้านอะไรเงี้ยครับก็ เราก็สามารถที่จะบอกเรื่องราวของการดูแลสุขภาพ เขาก็มาบอกว่าเขาก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็อย่างน้อยเราก็ มี จุดเหนี่ยวนำนะ ที่เราจะเหนี่ยวนำหรือว่าบอกต่อผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ครับก็ ทุกวันนี้ก็คือมีเรื่องการกินน้ำฉี่กินสมุนไพร น้ำสมุนไพรทำ แล้วก็พยายามที่จะพึ่งตนให้มากขึ้นครับ กราบขอบพระคุณจิตอาสาทุกท่านแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวครับ สาธุครับ
สาธุค่ะ อนุโมทนาคุณขวัญชัยนะคะ คุณขวัญชัยปิ่นแก้วนะคะ ค่ะ เรามีนักศึกษาผู้ชายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ท่านเป็นท่านหนึ่งที่มาแบ่งปันเราในเรื่องของการตั้งศีลเรื่องการออกกำลังกายนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีและสามารถเหนี่ยวนำคนอื่นได้ด้วยนะคะ ถ้าเราตั้งศีลการออกกำลังกายจะไม่ได้แค่เรานะคะ คนอื่น พลังของ ความตั้งจิตที่ดีของเราจะไปทำให้เหนี่ยวนำให้คนอื่นทำตามได้ด้วย เราวันไหนที่เราไม่ทำแม้แต่จิตของเราเองเขาก็ไม่ปลุกเราตื่นเลยนะคะ ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะท่านอื่นก็ค่ะ
แต่เวลาเข้า ไม่ได้เข้าซูมครับเข้าทาง Google เอ้ยเข้าทางYouTube ครับ
ค่ะ ดูใน YouTube นะคะ
YouTube แต่ว่า ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะทำตามใน YouTube พลังเหล่านั้นที่เราทำเป็นตัวอย่างนี่ค่ะก็ จะช่วยหนุนกันมันเป็นการทำสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเจอกันในจอของ Zoom หรือไม่ก็ได้ เพราะบางครั้งนะคะ Zoom จะใช้ สัญญาณใช้อินเทอร์เน็ตอะไรมากกว่าบางท่านก็จะเลือกที่จะเปิดใน
ใช่ใช่
ยูทูป นะคะ แต่วันนี้คำพูดจะทำให้พี่น้องหลายท่านนะคะ นักศึกษาหลายท่านคงต้องเอาไปตั้งเป็นตั้งศีลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งแล้วไม่ตื่นนะคะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณครับสาธุ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณ